สำนักงานคลังจังหวัดกระบี่ขอรายงานผลการเบิกจ่ายและการใช้จ่ายงบประมาณจังหวัดกระบี่ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 ข้อมูลณวันที่ 30 กันยายน 2567 จังหวัดกระบี่ได้รับจัดสรรงบประมาณภาพรวมทั้งสิ้น 4,571.96 ล้านบาท ประกอบด้วยรายจ่ายประจำ 1,738.11 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 38.02 และรายจ่ายลงทุน 2,833.85 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 61.98 โดยมีผลการเบิกจ่ายรายจ่ายภาพรวม 3,053.98 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 66.80 ต่ำกว่าเป้าหมายร้อยละ 26.20 อยู่ในลำดับที่ 74 ของประเทศ รายจ่ายประจำ 1,690.97 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 97.29 ต่ำกว่าเป้าหมายร้อยละ 0.71 อยู่ในลำดับที่ 44 ของประเทศ รายจ่ายลงทุน 1,363.01 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 48.10 ต่ำกว่าเป้าหมายร้อยละ 26.90 อยู่ในลำดับที่ 70 ของประเทศ และมีผลการใช้จ่ายรายจ่ายภาพรวม 4,544.31 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 99.40 ต่ำกว่าเป้าหมายร้อยละ 0.60 อยู่ในลำดับที่ 59 ของประเทศ รายจ่ายประจำ 1,734.55 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 99.80 ต่ำกว่าเป้าหมายร้อยละ 0.20 อยู่ในลำดับที่ 32 ของประเทศ รายจ่ายลงทุน 2,809.76 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 99.15 ต่ำกว่าเป้าหมายร้อยละ 0.85 อยู่ในลำดับที่ 66 ของประเทศ สำหรับงบจังหวัดภาพรวมทั้งสิ้น 174.33 ล้านบาท ประกอบด้วยรายจ่ายประจำ 37.73 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 21.64 และรายจ่ายลงทุน 136.60 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 78.36 โดยมีผลการเบิกจ่ายงบจังหวัดภาพรวม 63.79 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 36.59 ต่ำกว่าเป้าหมายร้อยละ 56.41 อยู่ในลำดับที่ 42 ของประเทศ รายจ่ายประจำ 30.90 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 81.89 ต่ำกว่าเป้าหมายร้อยละ 16.11 อยู่ในลำดับที่ 53 ของประเทศ รายจ่ายลงทุน 32.89 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 24.08 ต่ำกว่าเป้าหมายร้อยละ 50.92 อยู่ในลำดับที่ 44 ของประเทศ และมีผลการใช้จ่ายงบจังหวัดภาพรวม 172.99 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 99.23 ต่ำกว่าเป้าหมายร้อยละ 0.77 อยู่ในลำดับที่ 49 ของประเทศ รายจ่ายประจำ 37.04 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 98.17 ต่ำกว่าเป้าหมายร้อยละ 1.83 อยู่ในลำดับที่ 43 ของประเทศ รายจ่ายลงทุน 135.95 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 99.53 ต่ำกว่าเป้าหมายร้อยละ 0.47 อยู่ในลำดับที่ 57 ของประเทศ จังหวัดกระบี่มีเงินกันไว้เบิกเหลื่อมปีของปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 จำนวนทั้งสิ้น 762.77 ล้านบาท เบิกจ่ายแล้วเป็นเงิน 749.53 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 98.26 คงเหลือ 13.24 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 1.74 สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ 075611131 หรือติดตามข้อมูลข่าวสารได้ที่ Facebook สำนักงานคลังจังหวัดกระบี่ และเว็บไซต์ www.cgd.go.th/kbi ขอบคุณค่ะ